ไม่เออค่ะหั่นตรงนี้ อุ้ยขอโทษค่ะ เอาห้องแอร์แล้ว บอกกินบอกกินแพ็คของแกเนี่ยตรงเนี้ยยังอยู่เว้ย เปิดไม่เปิดพร้อมกันสองตัวไปยังไม่ เหรอ แต่ว่าก็ดีที่รักเยอะ
ไฟ
ไปเยอะ
ต้องมัน
เอาไปแบบนี้เลย ไปละ มันจะพัดไปแล้ว
ไข่แดง กินไข่แดงเลือด
เบาไฟไปเหรอ
ไปแล้วก็ทิ้งทิ้ง ไม่รู้จะที่ไหนเลยวะ ทิ้งทิ้งเลยใช่
มันโดนนี่ไงเขาลงความ แต่มันเป็นนี่
นี่เราได้จับเรา
แรงรถไม่ได้
เห็ดอะไรวะเห็ดอลินจิเหรอ
ออริจิ
ร้อนเนี่ย อ๋อเติมน้ำ
โอ้ยน้ำจิ้มมันเผ็ดใช้ได้เลย ทำไมเผ็ดวะ
อันไหน
น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย
รสจัดจ้านเขาเขียนไว้รสจัดจ้าน
นี่อันนี้อะไรอันนี้
ก้มหน้าไปนั่นมันเทนะ
ดีเจหมูหนึ่ง
อ๋อ
ด้วย
มันเขียนว่า ขึ้นชื่อรสจัดจ้าน
สมาชิก10 กว่าคน ถึงว่า10 คน เกิน
ที่ไหน
เนี่ย
10เด็ก
บ้านนาก็5แล้ว
3 8 9 10 คน
โอ้ย เผ็ด <laughs> เผ็ด ต้องเติมน้ำ
เกี๊ยวแก่ใช่ไหม
ใส่นี่ใส่น้ำจิ้มเยอะไป เมื่อกี้เติมน้ำมาแล้วนะ
สามสามเลย ไม่สามเลยสวย
นี่ฟักทอง
โต๊ะหลังบ้านไอ้ทำไว้
ฟักทองวุ้นเส้น